โย่สวัสดีครับ ผมโอ๊ค เซเว่นโอ๊คนะครับ วันนี้เราจะมาลง raid น้อง Mephi กันนะครับ ทีมนี้นะครับ เป็นทีมสำหรับคนที่ติดเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนะครับ อย่าว่าแต่ Origin เลยฮะ <laughs> ตอนนี้ Eternal ผมยังขึ้นไม่ได้เลย เวลาผ่านด่านเนี่ยยืมตัวเพื่อนมาอย่างเดียวเลย โอเคครับ เข้าเรื่องดีกว่าครับ สำหรับ raid นี้นะครับ เวลาบอสใช้ ulti อะครับ แนะนำให้มีตัว stun ออกมาสักตัวนะครับ ไม่งั้น บอสยิง ulti ใส่เนี่ยก็คือแรงอยู่ แถมบอสยังจะล็อก ultimate เราอีก ก็คือในช่วงที่บอสกำลังจะใช้ ulti อะครับ จะมีแสงสีชมพูขึ้น ช่วงนั้นก็ต้องให้ตัว stun เนี่ยทำหน้าที่แล้วครับ ของผมอะครับ ต้องใช้ท่าไม้ตายทีเดียวให้หมดในช่วงนี้ เพราะว่า ผมไม่มี Talia คอยเร่ง mana เร่งเกจให้อะครับ ไม่งั้นจังหวะ ulti มันจะเพี้ยนทันทีเลยครับ ในส่วนทีมที่ผมจะแนะนำในการใช้ผ่าน raid นี้นะครับ ก็น่าจะเหมือนกับคนอื่นๆอยู่นะครับ ทีมมนุษย์ก็จะมีอากิ ลินซี่ ช่วยเอาไว้เร่ง damage ส่วนทีม Beast ก็ฮารุ ก็คือจะมี skill เอาไว้หยุด ulti บอส แล้วก็แถมยังช่วยเพิ่ม Attack ทั้งทีมด้วย ซึ่งเหมาะเอาไปแจมกับหลายๆทีมเลย แล้วก็ทีมเอลก็จะมี Talia อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันเพราะช่วยให้ mana เพื่อนร่วมทีม ซึ่งจะช่วยเอาไว้ใช้ท่าไม้ตายได้ถี่ขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วยเร่งเกจ ultimate อีกด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ทีม Undead Violet ครับ อันนี้สุดจริงครับ ก็คือมี passive เก็บ stack เพิ่ม Attack ให้กับตัวเองอะครับ โดยการที่ตีศัตรูที่ติดสถานะผิดผิดปกติ อ่า เช่น พวกสถานะ Burn Freeze Shock Poison Bleed Curse ก็คือได้หมดเลยอะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีสถานะผิดปกติเยอะนี่คือ ยิ่งจะเก็บ stack ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมจะรีด damage ได้ประมาณไหน ก็คือว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมหลักของผมอ่ะเป็น Beast นะครับ ซึ่งเวลาเอามาลงจริงๆอ่ะก็คือยังรีด damage ได้ไม่ดีเท่ากับ Undead ที่ใช้อยู่ตอนนี้เลยครับ <laughs> แล้วก็ที่ตายนี่ก็ไม่ใช่ทีมปั้นก็ตุยง่ายอย่างนี้แหละครับ
눈 깜짝할 사이에
พอทีมที่ผมปั้นจริงก็ไม่ถึกอะไรขนาดนั้นหรอกครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย